สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมากินส้มตำนะครับ ส้มตำแซลมอนนะครับ นี่เลย สดๆร้อนๆ แต่ตอนนี้ไม่ร้อนนะครับ เย็นแล้ว แต่ว่าก็ยังสดอยู่นะครับ แล้วก็จิ้มกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม โอ้โห อร่อยมากเลยครับ แล้วกับ ส้มตำนะครับ อันนี้ขนมจีนนะครับ แต่ทำที่ไทย อืม แล้วจะมีไข่ด้วยนะครับ กินกับส้มตำ อืม เรากินแซลมอน กับส้มตำนะครับรวมกัน ดูสิว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม อร่อยครับ เข้ากันได้ อืม นี่ครับ จิ้มก่อนนะครับ จิ้ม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  แล้วก็ อืม ตำด้วยส้มตำนิดนึงนะครับ ต่อครับ อันนี้ครับ กระเทียมดองน้ำผึ้งนะครับ แซลมอนนะครับ จิ้ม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  อร่อยมากเลยครับทุกคน อืม มันจะมีเส้นมะละกอด้วยนะครับ ขนมจีนมะละกอ กล้วยส้มอ๋อไม่ใช่ <laughs> กินไปฮะ แซลมอนครับ เอาจิ้มดีกว่า นี่ครับ นี่ครับ อืม ได้แรงครับ ตำด้วยส้มตำ แซ่บครับ นี่ครับ ส้มตำอีกนะครับ แซลมอนกับส้มตำ <coughs> คุกๆนะครับ กินผักเลยนะครับ แซ่บอีหลี เค็มๆก็อร่อยครับ เอาครับ รอบนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แซลมอน แซ่บอีหลี อร่อยครับ แล้วก็ส้มตำ very good ครับ ค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ